คณิตออนไลน์ไปกับครูเบน
ครับจากกิจกรรมสำรวจสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันนะครับ จะเห็นว่าถ้านำจำนวนบวกใดๆเนี่ยมาคูณทั้งสองข้างของสมการที่เป็นจริงที่กำหนดให้นะครับ อสมการที่ได้ก็ยังคงเป็นจริงนะครับ นั่นคือเมื่อนำจำนวนบวกใดๆมาคูณทั้งสองข้างของสมการ เครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันในสมการนั้นยังคงเดิมนะครับ กับการถ้านักเรียนนะครับนำจำนวน ลบใดๆมาคูณทั้งสองข้างของสมการที่เป็นจริงที่กำหนดให้นะครับ อสมการใหม่ที่ได้จะไม่เป็นจริง ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันจึงจะได้อสมการที่เป็นจริงนะครับ ซึ่งในทางคณิตศาสตร์นะครับ เราก็จะเรียกว่าเป็นสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันนะครับ สมบัติการคูณของการไม่เท่ากันก็มีตัวอย่างดังนี้เลยนะครับ นักเรียนกรอบสีฟ้านี่เนาะ โดยในสองข้อแรกเนี่ย ก็คือเป็นการคูณด้วยจำนวน จริงบวก อะสมการเริ่มแรกเห็นไหม a น้อยกว่า b ถ้าครูคูณ c เข้าไปซึ่ง c เป็นจำนวนจริงบวกนะครับ ถ้าคูณด้านซ้ายก็ต้องคูณด้านอะไรครับ ขวา จะเห็นว่าอสมการทำไมครับ คงเดิมก็คือเครื่องหมายน้อยกว่า หรือในทำนองเดียวกัน a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b และครูก็คูณ c เข้าไปซึ่ง c เป็นจำนวนจริงบวก คูณฝั่งซ้ายก็ต้องคูณฝั่งขวา อสมการก็ยังคงเดิมก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ กลับกันครับ ถ้าเป็นในข้อสองข้อสามกับข้อสี่ ครูเบนซ์มีอสมการเริ่มแรกก็คือ a น้อยกว่า b ถ้าครูเบนซ์คูณ c เข้าไปซึ่ง c เป็นจำนวนจริงลบ อสมการเห็นไหมนักเรียนมันทำไม มันเปลี่ยนไปเนาะ ซึ่งจากน้อยกว่ากลายเป็นอะไรครับ มากกว่า หมายความว่าเทคนิคการจำนะครับ ครูเบนให้จำว่าเป็นการพลิกเครื่องหมายเนาะ อย่างเช่นถ้า a น้อยกว่า b อย่างนี้ ถ้าคูณด้วยจำนวน จริงลบเข้าไปก็จะกลายเป็นเครื่องหมายนี้นะครับ จากน้อยกว่ากลายเป็นมากกว่า หรือในทำนองเดียวกันถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายนี้แหละนักเรียน น้อยกว่าหรือเท่ากับ ถ้าครูเบนซ์คูณจำนวนจริงลบเข้าไปในอสมการ นักเรียนลองทายสิ มันจะเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เก่งมากครับ จากเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เห็นไหมเป็นการเหมือนพลิกเครื่องหมายเนาะ ก็คือเป็นข้อที่สี่นั่นแหละ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ถ้าครูคูณ c ซึ่งเป็นจำนวนจริงลบเข้าไปใช่ไหมครับ ก็จะเป็น เอ ซี มากกว่า หรือเท่ากับ เอ บี เอ้ย บี ซี นั่นเอง ก็คือคูณทางซ้ายแล้วก็คูณทางขวานะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน ถ้าครูมีอสมการเริ่มแรกก็คือ ห้าน้อยกว่าเจ็ด ครูเบนซ์ต้องการคูณค่าค่าหนึ่งเข้าไปในอสมการนี้ โดยค่าที่ครูเบนซ์คูณไปนะครับก็คือ สอง ถ้าครูเบนซ์คูณฝั่งซ้าย ครูเบนซ์ต้องมีความยุติธรรมใช่ไหม ต้องคูณฝั่งอะไรด้วยครับ ฝั่งขวา ทีนี้จำนวนที่ครูเบนซ์คูณไปเนี่ย สอง เป็นจำนวนจริงบวกหรือจำนวนจริงลบ อ่ะพูดง่ายๆเลย สอง เนี่ยเป็นตัวเลขบวกหรือตัวเลขลบ เออ เป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบ เป็นจำนวนบวก ดังนั้นตามที่เราท่องไปเนาะ อสมการนี้คืออะไร น้อยกว่า ดังนั้น ห้า คูณสองก็ได้สิบ เจ็ดคูณสองก็ได้สิบสี่ เครื่องหมายอสมการคงเดิม เพราะเราคูณด้วยจำนวนบวกไปนะครับ เหมือนดังตัวอย่างข้อต่อมาเลย a น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า ครูเบนซ์ต้องการคูณจำนวนหนึ่งเข้าไปก็คือ สาม คูณฝั่งซ้ายต้องคูณฝั่งอะไรด้วย ขวา สาม เป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบ ถามตัวเองสิ มีเครื่องหมายลบไหม ไม่มี ดังนั้นก็เป็นจำนวนบวก ถ้าเราคูณจำนวนบวกเข้าไปในสมการ อสมการทำไมครับนักเรียน เหมือนเดิมหรือต้องเปลี่ยน เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ แสดงว่าเวลาตอบก็ต้องเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ a คูณสามก็ได้ สาม เอ สิบห้าคูณสามก็ได้ สี่สิบห้า กลับกันเลยนักเรียนในกรณีต่ออีกกรณีเนาะ ถ้าครูเบนซ์มีสมการเริ่มต้น ยี่สิบ น้อยกว่า สามสิบ ครูเบนซ์ต้องการคูณจำนวนหนึ่งเข้าไปเนาะ ซึ่งในที่นี้ครูเบนซ์ขอคูณลบสี่เข้าไป คูณฝั่งซ้ายอย่าลืมคูณฝั่งขวา ลบสี่เป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบ ถามตัวเองสิ เป็นจำนวนลบ จากที่เราท่องไป ถ้าเกิดเป็นการคูณจำนวนลบลงไปในสมการเนี่ย เครื่องหมายต้องทำไมครับ ต้องพลิกเนาะ ซึ่ง ยี่สิบ คูณสี่ได้เท่าไหร่นักเรียน เขียนเครื่องหมายลบไปเลย แล้วก็ใส่ตัวเลขเอามาคูณกัน ยี่สิบ คูณสี่ได้ แปดสิบ อ่า อันนี้ครูเป็นคูณไปแล้วเครื่องหมายเห็นไหม นักเรียนเห็นไหม มันต้องเปลี่ยนเลยเนาะ จากน้อยกว่าก็ต้องเป็นมากกว่า อย่างเช่นอันนี้เลย อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนมาแล้ว สามสิบ คูณลบสี่ ก็ใส่เครื่องหมายลบ แล้วตัวเลขมาคูณกัน ก็คือ สามสิบ คูณสี่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนตัวอย่างข้อนี้เลยนักเรียน ข้อ ข้อต่อมาเนาะ y น้อยกว่า y น้อยกว่า หรือเท่ากับลบห้า เครื่องหมายอะไรเนี่ย น้อยกว่าหรือเท่ากับ ครูเบนซ์ต้องการคูณจำนวนหนึ่งเข้าไป ซึ่งครูเบนซ์คูณอะไรครับ ลบเจ็ด ลบเจ็ด เมื่อคูณไปแล้วถามตัวเองก่อน ลบเจ็ดเป็นจำนวนจริงบวกหรือจำนวนจริงลบ เป็นจำนวนจริงลบ เป็นจำนวนลบนั่นแหละ เครื่องหมายทำไมนักเรียนจากน้อยกว่าเท่ากับก็ต้องเป็นมากกว่าหรือเท่ากับเลย ต้องพลิกเลยเนาะ แล้วนักเรียนก็คูณกัน y คูณลบเจ็ดได้เท่าไหร่ครับ ลบเจ็ด y เครื่องหมายนี้เหมือนเดิมเลย เพราะข้างบนเปลี่ยนแล้ว ลบห้าคูณลบเจ็ด ลบคูณลบได้บวก เอาตัวเลขมาคูณกันก็ได้สามสิบห้าเนาะ เจ็ดห้าสามห้าหรือห้าเจ็ดสามสิบห้านะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างอันนี้ สาม เอ็ม น้อยกว่าเก้า ครูเป็นต้องการคูณเศษหนึ่งส่วนสามเข้าไป คูณฝั่งซ้ายอย่าลืมคูณฝั่งขวา เศษหนึ่งส่วนสามเป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบนักเรียน มีคนบอกว่าเป็นทศนิเอ่อเป็นเศษส่วนถูกต้อง แต่ว่าเป็นเศษส่วนที่มีค่าลบหรือค่าบวกล่ะ ค่าบวก ดังนั้นอสมการต้องเปลี่ยนไหม ไม่ต้องเปลี่ยน น้อยกว่าก็ยังคงเป็นน้อยกว่า ที่เหลือก็นักเรียนก็มาคูณกัน ก็จะได้ สาม เอ็ม คูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามก็จะได้ สาม เอ็ม ส่วนสาม เก้าคูณเศษหนึ่งส่วนสามก็จะได้เศษเก้าส่วนสาม สามตัดสามเหลือ m เศษเก้าส่วนสามตัดกันเหลือสามก็ตอบ m น้อยกว่าสาม เห็นไหมไม่ยากเลยนะครับนักเรียน จากตัวอย่างนี้เห็นไหม ที่ครูเบนสอนไปมันคือเครื่องหมายอะไรบ้างครับ อ่าอสมการเริ่มต้นประกอบไปด้วยเครื่องหมายน้อยกว่ากับน้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วถ้าเป็นในเครื่องหมายมากกว่าล่ะ คิดว่าจะเป็นทำนองเดียวกันไหม เก่งมากครับ เป็นเป็นในทางทำนองเดียวกันเนาะ ก็คือ ถ้าคูณด้วย ห้ามดูกัน ถ้าครูเบนซ์มี A มากกว่า B ครูเบนซ์จะคูณอสมการนี้เข้าไปเนาะ คูณค่าคงที่เข้าไปหรือว่าคูณตัวเลขเข้าไปนะครับ ครูเบนซ์จะคูณ C เข้าไป ซึ่ง C เป็นจำนวนจริงบวก ครูเบนคูณฝั่ง ซ้ายอย่าลืมคูณฝั่งอะไร ฝั่งขวา c เป็นจำนวนจริงบวกอสมการต้องเปลี่ยนไหม จากเครื่องหมายมากกว่าต้องเป็นน้อยกว่าไหม ไม่ต้อง เหมือนเดิมก็คือเครื่องหมายมากกว่า ในทำนองเดียวกัน ถ้าเป็น A มากกว่าหรือเท่ากับ B ล่ะ แล้วครูเบนก็คูณ C ซึ่ง C เนี่ยเป็นจำนวนจริงบวกเข้าไป คูณทั้งฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวา มากกว่าหรือเท่ากับ ครูเบนคูณตัวเลขบวกเข้าไป หรือว่าจำนวนที่เป็นบวกเข้าไป อสมการต้องเปลี่ยนไหมครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ยังเป็น มากกว่าหรือเท่ากับเหมือนเดิม กลับกัน ข้อสามข้อสี่ ครูเบนมีอสมการเริ่มต้นเหมือนข้อหนึ่งเลย A มากกว่า B แต่ครูเบนคูณ C เข้าไป ซึ่ง C เป็นจำนวนจริงลบ อสมการทำไมครับ ถ้าคูณจำนวนลบเข้าไป ต้องพลิกเลยเนาะ ก็คือจากมากกว่า จากมากกว่าก็ต้องเป็นน้อยกว่านี่เลยลูก เห็นไหม ไม่ยากเลย ก็ยังเป็น เอ ซี น้อยกว่า บี ซี อยู่ แค่อสมการพลิกเนาะ ต้องพลิกนะครับ ต้องพลิกเลย ไม่ใช่หมูนะ อ่ะ แล้วถ้าเป็น A มากกว่าหรือเท่ากับ B ล่ะ คิดว่า อสมการต้องพลิกไหม ถ้าครูเบนคูณจำนวนลบเข้าไป หรือว่าคูณ C เข้าไป จากมากกว่าหรือเท่ากับต้องเปลี่ยนไหมลูก ต้องเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ เพราะเราคูณจำนวนจริงลบเข้าไปเนาะ ก็จะได้ เอ ซี น้อยกว่าหรือเท่ากับ บี ซี เป็นไงไม่ยากเลย อ่ะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ไปดูตัวอย่างกัน ข้อนี้เขาว่าไงครับ จงแก้สมการ สาม เอ็กซ์ ลบหก มากกว่าลบสิบแปด การแก้สมการก็คือทำยังไงก็ได้แหละให้เหลือ x แล้วก็ตามด้วยอสมการ แล้วก็ตามด้วยตัวเลข ครูเบนก็ไม่รู้เนาะมันจะเปลี่ยนเครื่องหมายหรือเปล่า แต่ ต้องเหลือแค่ x เท่านั้นฝั่งซ้ายเนาะ บางคนก็จัดให้อยู่ฝั่งขวาก็ได้ไม่ผิด แต่ว่าเราเอาแบบเบสิกเนาะ ตัวแปร x ต้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ให้เหลือตัวเดียว จะทำไงดีล่ะ สาม เอ็กซ์ ลบหก มากกว่าลบสิบแปด ครูเบนจะทำไงให้เหลือแค่ x เก่งมากครับ ซึ่งวิธีการเขาก็เขียนมาแล้วเนาะ ก็กำจัดตัวเลขก่อน สาม เอ็กซ์ ลบหก ก็จะทำไมกำจัดลบหกก่อน โดยการทำยังไงให้ลบหกหายไปครับนักเรียน อ่า บวกหกทั้งอสมการเนาะ บวกฝั่งซ้ายก็ต้องบวกฝั่งขวาเป็นคนยุติธรรมนะครับ การบวกไม่ทำให้เครื่องหมายอสมการเปลี่ยนจริงไม่จริง เรียนไปเมื่อคาบที่แล้ว จริง การบวกไม่ทำให้เครื่องหมายอสมการเปลี่ยนนะครับ การที่เครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนได้เนี่ยมีแค่การคูณ ซึ่งเป็นการคูณด้วยจำนวนลบเท่านั้นด้วย ดังนั้น สาม เอ็กซ์ ลบหก บวกหก มากกว่า ลบสิบแปด บวกหก ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ลบหกตัดบวกหก เหลือ สาม เอ็กซ์ เครื่องหมายอสมการคงเดิมมากกว่า ลบสิบแปด บวกหก เหลือลบเท่าไหร่ครับ สิบสอง ครูเบนจะทำไงให้เหลือแค่ x เนี่ย จาก สาม เอ็กซ์ อ่า ต้องใช้การคูณนะครับ แต่คูณด้วยจำนวนอะไรล่ะ อ่า ก็คูณด้วยเศษส่วนก็คือเศษหนึ่งส่วนสาม แต่ถ้าคูณฝั่งซ้ายแล้วต้องคูณฝั่งขวาด้วยก็คือนี่นะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ถามใจตัวเองก่อน คูณด้วยจำนวนเศษหนึ่งส่วนสามเนี่ย เป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบ จำนวนบวก อสมการเห็นไหมคงเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ ดังนั้นจะได้เท่าไหร่ครับ เศษหนึ่งส่วนสามคูณ สาม เอ็กซ์ ก็จะเหลือ x มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสามคูณลบสิบสองก็จะเหลือเท่าไหร่ สามอะไรได้สิบสอง สี่ แต่มีเครื่องหมายลบก็ใส่ด้วย ก็จะได้คำตอบเลยครับ x มากกว่าลบสี่ ดังนั้น เวลาเราเขียนในกราฟเนาะ หรือว่าบนเส้นจำนวน ลบสี่อยู่ไหน อยู่นี่ x มากกว่าลบสี่ มีเครื่องหมายหรือเท่ากับไหม ไม่มี ดังนั้นต้องใช้จุดโป่ง มากกว่าเครื่องหมายชี้ไปทางไหน ชี้ไปทางขวา ดังนั้นครูเบนก็เขียนลูกศรไปอย่างนี้เลย เหมือนสีชมพูเขาเลยเนาะ เป็นไง พอเข้าใจไหมครับ ไม่ยากเลยเนาะ อ่ะไปดูตัวอย่างข้อต่อไป ตัวอย่างข้อที่สี่ จงแก้สมการ เจ็ด ลบ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สาม เอ็กซ์ บวก สามสิบเจ็ด ครูเบนจะทำไงให้มันเหลือแค่ x แล้วก็ตามด้วยสมการ แล้วก็ตามด้วยตัวเลข ทำได้ดังนี้เลยครับนักเรียน ครูเบนกำจัดเจ็ดก่อน จะทำยังไงให้เจ็ดหายไป อ่าครูเบนก็ต้อง บวกด้วยลบเจ็ดเนาะ ซึ่งเขาทำลัดแล้วนะครับก็คือ ถ้าครูเบนบวกด้วยลบเจ็ด ฝั่งซ้าย ครูเบนก็ต้องบวกด้วยลบเจ็ดฝั่งอะไรด้วย ฝั่งขวา ดังนั้นเจ็ดบวกลบเจ็ดตัดกัน ก็จะเหลือลบ สาม เอ็กซ์ การบวกด้วยค่าลบค่าบวกอสมการอสมการก็ไม่เปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนเมื่อใช้การคูณ แล้วคูณด้วยจำนวนลบเท่านั้นนะครับ ดังนั้นฝั่งนี้ สาม เอ็กซ์ บวกสามสิบเจ็ดบวกลบเจ็ดก็จะได้ อ่า สามสิบเจ็ดบวกลบเจ็ดก็จะเหลือ สาม เอ็กซ์ บวกสามสิบ ทีนี้ใช้การย้ายข้างได้ไหมได้ ครูเบนย้ายข้างมานะ ย้าย สาม เอ็กซ์ มานี่ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ มากกว่า สามสิบ ซึ่งเขาคิดมาแล้วลบ สาม เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ ได้ ลบ หก เอ็กซ์ มากกว่า สามสิบ จะทำไงให้เหลือแค่ x ครับ คูณด้วยอะไรดีครับ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนหกเนาะ ถ้าคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนหก จะเหลือแค่ x ไหม ไม่เหลือ ก็ต้องคูณด้วยอะไรแทน ลบหนึ่งส่วนหกนะครับ คูณฝั่งซ้ายก็ต้องคูณฝั่ง ครูเบนเขียนเพิ่มไหมเนาะเขาเขียนสั้น คูณฝั่งซ้ายก็ต้องคูณฝั่งขวาด้วย ถามใจตัวเองสิลบหนึ่งส่วนหกเป็นจำนวน บวกหรือจำนวนลบ อ่าเป็นจำนวนลบดังนั้นเครื่องหมายสมการทำไม ถูกต้องครูเบนต้องเปลี่ยนทันทีจากมากกว่าก็ต้องเป็นน้อยกว่า แล้วก็ตัดกันเลยครับ ลบเศษหนึ่งส่วนหกคูณลบ หก เอ็กซ์ ก็ตัดกันเหลือ x เครื่องหมายจากมากกว่าก็กลายเป็นน้อยกว่า ลบเศษหนึ่งส่วนหกคูณสามสิบก็จะได้เท่าไหร่ ห้าลบหนึ่งคูณห้าได้ลบห้าตอบแล้ว ลบห้าอยู่ไหนบนเส้นจำนวนอยู่ตรงนี้ดูซิดูเครื่องหมายสมการ มีหรือเท่ากับไหม ไม่มีนะครับก็ใช้จุดโปร่ง น้อยกว่าชี้ไปทางไหนชี้ไปทางซ้ายก็ลากไปเลย จบข้อนี้ง่ายไหม ไม่ยากเลยเนาะอ่ะมาต่ออีกข้อหนึ่ง ตัวอย่างข้อที่ห้านะครับ อ่ะครูเบนขอเปลี่ยนสีหมึก จงแก้สมการ ห้า วงเล็บคูณอะไรครับ อ่า คูณด้วย x บวกสี่ หกคูณกับอะไรครับ สาม x ลบหก อ่ะครูเบนอ่านผิด หกคูณกับ สอง x ลบหก นะครับ ก็สามารถใช้การกระจายไปได้เลยเนาะ คูณทุกตัว คูณทุกตัวนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ห้าคูณ x ก็ได้ ห้า x ห้าคูณสี่ก็ได้บวกยี่สิบ เครื่องหมายคงเดิม น้อยกว่าหรือเท่ากับ หกคูณ สอง x ได้เท่าไหร่ครับ สิบสอง x หกคูณลบหกได้ลบสามสิบหก ทีนี้เขาย้ายข้างเนาะ อ่ะครูเบนขอเปลี่ยนสีหมึก จะทำไงให้มันเหลือแค่ x ล่ะ x เราตามด้วยสมการแล้วก็ตัวเลข เขาก็ย้ายยี่สิบมานี่ลูก ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ห้า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง x ลบกับลบสามสิบหกลบยี่สิบเนาะ อ่ะ อันนี้ครูเบนขยายให้ ห้า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง x ลบสามสิบหก ลบยี่สิบ ก็จะได้ ห้า x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง x ลบห้าสิบ นั่นเอง ทีนี้ครูเบนย้ายข้างบ้าง ย้ายลบสิบสอง x มาฝั่งนี้ เครื่องหมายก็ต้องเปลี่ยนไปตรงข้ามใช่ไหมครับ อ่ะครูเบนขยายให้ดู ห้า x ลบสิบสอง x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบห้าสิบหก ห้า x ลบสิบสอง x ได้เท่าไหร่ครับ เขาเขียนมาให้แล้ว อ่า ลบเจ็ด x อ่ะสมการคงเดิมน้อยกว่าหรือเท่ากับ แล้วก็ลบห้าสิบหก ทำไงให้ลบเจ็ด x เหลือแค่ x ครับ คูณอะไรดี เก่งมาก คูณด้วยลบหนึ่งส่วนเจ็ดเนาะ คูณฝั่งซ้ายก็ต้องคูณฝั่งขวา ทีนี้อย่าเพิ่งเขียนอสมการ จากน้อยกว่าคูณด้วยลบหนึ่งส่วนเจ็ดเป็นจำนวนลบใช่ไหม จากน้อยกว่าต้องเป็นอะไรครับ มากกว่าทันที พลิกเลยเนาะ ก็กลายเป็นมากกว่าลบหนึ่งส่วนเจ็ดคูณกับเท่าไหร่ครับ ลบห้าสิบหก ลบคูณลบได้บวกตัดกันด้วย ก็จะได้เหลือ x อสมการ อ่ะ มีหรือเท่ากับด้วยนะ ครูเบนลืมเขียนขอโทษทีนะครับ อ่ะ ก็ต้องมีมากกว่าหรือเท่ากับ ลบหนึ่ง ลบเศษหนึ่งส่วนเจ็ดคูณกับลบห้าสิบหก ลบคูณลบได้บวกตัดกันก็เหลือ แปด ก็จะกลายเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ แปด นั่นเองนะครับ อ่ะลองเขียนกราฟให้ครูเบนซ์หน่อยสิข้อห้า สมมติครูเบนซ์นี่เขียนเส้นจำนวนเนาะ แปดอยู่นี่ มีหรือเท่ากับก็ต้องใช้ จุดอะไรครับ วงกลมทึบ มากกว่าหรือเท่ากับชี้ไปทางนี้ใช่ไหมก็ลากไปเลย ตอบเลยจบแล้วนะครับ อ่ะแล้ว ถ้ายังเป็นอย่างข้อหกล่ะ ข้อหกจะมีความพิเศษมากนักเรียน อ่ะมาดูกันครับ จงแก้สมการ สอง เอ็กซ์ บวกห้า ส่วนด้วยอะไร สี่ มากกว่าหรือเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง เขาก็ลอกมาเนาะ ทำไงให้สี่หายไปครับนักเรียน คูณไขว้ได้ไหม ได้ คูณสี่ทั้งอสมการก็ได้ ครูเบ้นขอใช้คำว่าคูณสี่ทั้งอสมการดีกว่าเนาะ มันก็จะได้เท่าไหร่ครับ คูณฝั่งซ้ายก็ต้องคูณ ฝั่งขวา คูณสี่ไปเนาะ คูณสี่ สี่เป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบครับ เป็นบวก ดังนั้นอสมการคงเดิมก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ สี่คูณกับอะไรครับ สาม เอ็กซ์ บวกกับ สอง สี่ตัดสี่ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือหนึ่ง หนึ่งคูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกห้าก็ได้ สอง เอ็กซ์ บวกห้า เครื่องหมายเหมือนเดิม แต่นี้สี่ต้องคูณกระจายแล้ว สี่คูณ สาม เอ็กซ์ ก็ได้ สิบสอง เอ็กซ์ สี่คูณสองก็ได้แปด อ่า ทำไงต่อ ทีนี้ปกติเราจะย้าย ตัวแปร ฝั่งขวามาฝั่งซ้ายใช่ไหม กับการอันนี้เขาย้าย ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา ผิดไหม ไม่ผิด ได้เหมือนกัน ก็ได้เท่าไหร่ครับ อ่า ขอย้ายทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวแปรเลยเนาะ สอง เอ็กซ์ ย้ายมาฝั่งขวานะครับ แปด ก็ย้ายมาฝั่งซ้าย ก็จะเหลือ ห้า ลบ แปด มากกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ อ่ะ ลบให้ครูเบนซ์หน่อยครับ ห้าลบแปดได้ ลบสาม มากกว่าหรือเท่ากับ ลบ สิบสอง เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ เหลือ สิบ เอ็กซ์ ดังนั้นครูเบนซ์จะทำไงให้เหลือแค่ x ครับ อ่า คูณเศษหนึ่งส่วนสิบทั้งอสมการเนาะ หรือย้ายไปหารเลยก็ได้นะครับ เข้ามาก็จะเป็น ลบอะไรครับ ลบเศษสามส่วนสิบ มากกว่าหรือเท่ากับ x นั่นเอง หรืออันนี้ครูเบนซ์ขอเพิ่มเติม เขียนในรูปแบบหนึ่งก็ได้ครับ มองเป็น x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบเศษสามส่วนสิบก็ได้ เนี่ยมองเหมือนพลิกนะเนาะ พลิกมาอีกด้านหนึ่ง เอากระจก เอากระจกมาครับ แล้วก็ส่องมันเนาะ มันก็จะออกมาเป็นสมการนี้แทน ซึ่งถ้าครูเบนซ์เขียนเส้นจำนวนก็เป็นอย่างนี้เลยนักเรียน สมมติอันนี้เป็นลบเศษสามส่วนสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เป็นอะไรครับ มีหรือเท่ากับ ดังนั้นก็ใช้จุดวงกลมทึบ ชี้ไปทางด้านซ้ายจบเลย ตอบแล้วครับ ข้อนี้ เป็นไงครับ พอเข้าใจเนาะ ไม่ยากเลยเนาะนักเรียน อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างข้อต่อไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ย สำหรับการแก้สมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับ เช่น อ๋อ ยังมีเครื่องหมายนี้อยู่เนาะ อย่างเช่น x ลบหกไม่เท่ากับลบยี่สิบแปด หรือ หรือ และเนาะ เจ็ด x บวกสี่ไม่เท่ากับยี่สิบห้า เราจะไม่ใช้สมบัติของการบวกกัน ของการไม่เท่ากันเนาะ และสมบัติการคูณของการไม่เท่ากัน แต่จะใช้การแก้สมการเพื่อหาคำตอบนะครับ ซึ่งเมื่อได้คำตอบแล้ว จะทำให้ได้คำตอบของสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับ เป็นจริงทุกจำนวนยกเว้นที่เป็นคำตอบของสมการนั่นเองนะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่างกัน x บวกสิบห้าไม่เท่ากับสามสิบหก หนูก็ไปแก้สมแก้อสมการเนาะให้เหลือแค่ x ไม่เท่ากับแล้วก็ตัวเลขตัวหนึ่ง โดยที่เขาทำไงครับ ย้ายข้างไปเลยเนาะ จากบวกสิบห้าก็กลายเป็นลบสิบห้านะครับ อ่ะครูเบนเขียนเพิ่มให้เนาะ ก็จะไปกลายเป็น x อ๋อขอขอขอแก้โดยใช้สมการก่อนเนาะ แต่ครูเบนครูเบนขอแก้แบบครูเบนดีกว่านะ ครูเบนก็ขอเขียนเป็น x บวกสิบห้าไม่เท่ากับสามสิบหก ครูเบนก็ย้ายข้างมาเลยเนาะ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ x ไม่เท่ากับสามสิบหกลบสิบห้า ลบเลขให้ครูเบนหน่อย สามสิบหกลบสิบห้าได้ลบเท่าไหร่ครับ ได้ได้ค่าเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ด ก็ตอบแล้ว หมายความว่า x เป็นทุกจำนวนเลยยกเว้น ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นถ้าเขียนเส้นจำนวนก็แค่จุดโป่งตรง ยี่สิบเอ็ด แค่นั้นเองครับ แล้วคำตอบอื่นเนี่ยได้หมด เป็นไงไม่ยากเลยเนาะ อ่ะนักเรียนลองไปทำความเข้าใจกันดูนะครับ เก่งมากครับทุกคน